สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ วันนี้นะคะจูนจะมากินอาหารจีนร้านหนึ่งนะคะที่เมืองทารังงาค่ะ ร้านจีนร้านนี้นะคะ ก็จะมีติ่มซำด้วย แล้วก็จะมีอาหารจีนหลาย ๆ เมนูให้ได้เลือกทานกันค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันตรุษจีน Happy Chinese New Year ค่ะ งั้นเราเลยต้องมากินอาหารจีนนะคะ แล้วก็อาหารจีนที่ว่านี้เนี่ยเป็นร้านอะไรยังไง เดี๋ยวจูนจะพาทุกๆคนนะคะ เข้าไปชมแล้วก็ไปทานด้วยกันค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้จูนจะสั่งเมนูอะไรบ้าง เออขอบอกไว้ก่อนนะว่าร้านนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้อร่อยหรือรสชาติแบบว้าวเหมือนร้านแกรนด์ฮาร์เบอร์เมื่อคลิปที่แล้วที่จูนไปกินที่โอ๊กแลนด์นะคะ แต่ก็ถือว่าทำให้หายอยากไปได้ค่ะสำหรับสำหรับคนที่ชอบกินติ่มซำอย่างจูนนะ ก็คือเวลาจูนอยากกินติ่มซำเนี่ยก็คือจะมากินที่ร้านนี้ เพราะว่าร้านนี้เปิดวันจันทร์ด้วยค่ะ ที่นิวซีแลนด์เนี่ยร้านอาหารจะไม่ค่อยเปิดวันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์นะส่วนมากจะเป็นวันหยุดราชการ เลยทำให้หลาย ๆ ที่นะคะปิด เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณนะทำงานในวันนี้เนี่ยคุณจะต้องจ่ายค่าแรงนะคะ เพิ่มอีกเท่าครึ่ง เลยทำให้สถานที่บริการหลาย ๆ ที่เนี่ยมักจะปิดวันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวจูนจะให้ดูเมนูเนาะติ่มซำที่ให้เห็นเนี่ยที่นี่ดีอย่างจูนชอบตรงที่ว่าที่เนี่ยเขาจะให้เห็นภาพว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราอ่านชื่อภาษาอังกฤษแล้วเราก็จะนึกภาพไม่ออกว่ามันคืออะไรนะคะ ส่วนเมนูอื่น ๆ เนี่ยก็จะมีให้ทั้งเป็นภาษาจีนแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษค่ะ มีทั้งเป็นแบบ banquet เนาะแบบเขาเรียกว่ายังไงอะเป็นแบบเซต Hi
Ready, ready, okay.
Yes เอ่อเป็นแบบ ban banquet นะคะ แล้วก็เป็นแบบทั่วๆไป So today I would like to take the video for review your restaurant. Are you alright?
Yeah, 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 just okay. When you ready, let me know.
Okay, thank you.
Okay, take your time.
ถ่ายไปได้หน่อยหนึ่งแล้วเพิ่งจะขออนุญาต <laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าคลิปนี้ตัวจูนจะสั่งอะไรทานบ้าง แล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกัน แล้วก็เดี๋ยวจะได้มารีวิวรสชาติอาหารให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ How many?
One, two, three, four, five, six, seven. Hey, one more. Because Chinese New Year, not seven.
<laughs> Oh, thank you.
Yeah, yeah.
Happy New Year.
One siu mai. Yeah. Custard tart.
Mm, no.
Barbecue bouquet.
No, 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 no.
Lobakong.
Sumai, sumai, sumai.
Siu mai. Okay.
Yep.
Okay, bye.
Oh, thank you. Because uh, number eight is uh, very good for Chinese.
Thank you. Yeah, yeah.
อ๋อเมื่อกี้จูนสั่งสั่งไปเจ็ดอย่าง แล้วก็ทางเอ่อพี่คนที่เขารับออเดอร์นะคะ เขาก็บอกว่าวันนี้วันปีใหม่ห้ามเป็นเลขเจ็ดค่ะ ขออีกหนึ่งอย่าง ก็เลยบอกเออใช่ใช่เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาถือว่าเลขแปดอะเนาะเป็นเลขที่ดีแล้วก็เป็นเลขที่มงคลค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูอาหารกันนะคะว่าอาหารจะหน้าตาเป็นไงจูนสั่งอาหารไปแปดอย่างไงเออรู้สึกวันนี้คึกคักมากเลยอะเออ เพราะวันนี้วันตรุษจีนค่ะ จริงๆแล้วตัวจูนเองเนี่ยก็เป็นคนไทยนะคะที่มีเชื้อสายจีนด้วยเหมือนกันตอนที่จูนอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยถ้าเป็นวันนี้ก็คือจะต้องมีการแบบว่าเออเซตอาหารนะคะไหว้บรรพบุรุษ แล้วก็เผากระดาษเงินกระดาษทองเหมือนกัน แต่พอมาอยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยก็ไม่ได้ทำเลย เพราะด้วยความที่ว่าเราไม่ได้สะดวก แต่ก็ยังระลึกอยู่เสมอค่ะว่าวันตรุษจีนเนี้ยคือเป็นวันที่เราจะต้องอารมณ์ดีเบิกบานพูดดีคิดดีทำดีนะคะ แล้วก็ทำบุญแล้วก็คิดถึงบรรพบุรุษของเราค่ะ กับข้าวที่สั่งมาได้มาแล้วนะคะแปดอย่างค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันอย่างแรกเลยนะคะ ผัดถั่ว อันนี้เป็นผัดถั่วที่แบบ ร้านนี้จูน recommend นะ อร่อยใช้ได้ถั่วสดกรอบ แล้วก็รสชาติพอดีค่ะ ส่วนนี้เป็น chicken feet นะคะ หรือว่าตีนไก่ อันนี้ก็จะเป็นขนมจีบ แล้วก็มีเป็นซี่โครงหมูอบ เอ่อกุ้งผัดพริกเกลือ พริกไทยเกลือนะคะ แล้วก็มีตัว เอ่อเนี่ยค่ะฮะเก๋า มีโจ๊กนะคะ แล้วก็ทีเด็ดเลยก็คือตัวเป็ดย่างค่ะ จุ๊บเป็ดย่างที่นี่นะ จะบอกว่าไม่ได้ทุกร้านนะที่จะทำเป็ดย่างอร่อยค่ะ ที่นี่มีหมูกรอบด้วย แต่หมูกรอบจนเฉยๆ ก็ถ้า recommend recommend เป็ดย่างมากกว่าค่ะ จากที่หลายๆคลิปนะคะ มีคนบอกว่าทำไมเวลาจูนทำคลิปรีวิวร้านอาหารเนี่ย ตัวจูนเองเนี่ยไม่ค่อยแบบว่าทานเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นด้วยสถานที่ไม่ได้แบบว่าเอื้ออำนวยนะคะ ให้วางกล้องแล้วก็สามารถที่จะกินไปด้วยคุยไปด้วยได้ แต่ว่าที่นี่คือมันดีตรงที่ว่าโต๊ะใหญ่ค่ะ จูนสามารถที่จะเออวางกล้องไปด้วยกินไปด้วยรีวิวไปด้วยได้โอเคมา ก็ตัวจูนเองนะคะ จะชอบโจ๊กที่นี่ โจ๊กที่นี่ก็จะมีความข้นไม่ใส แต่ก็ไม่ได้ข้นมากเหมือนโจ๊กที่ฮ่องกงนะ ก็ถ้าเกิดใครเคยไปกินติ่มซำนะคะ ที่ฮ่องกงเนี่ยแล้วก็จะต้องได้ทานโจ๊กแน่ๆอาจจะต้องแบบรู้เลยว่าโจ๊กที่ฮ่องกงอ่ะมันอร่อย ที่นี่อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็ไม่ขี้เหร่ค่ะ ก็ตักไว้ก่อนให้มันเย็น ตัวจูนเองเวลามาเนี่ยก็คือโจ๊กเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องสั่งทุกครั้งเหมือนกัน แล้วก็มีเป็ดย่างนะคะ เป็ดย่างเนี่ยที่จูนชอบเนี่ยเพราะว่าหนังมันกรอบ หนังกรอบแล้วตัวตัวเนื้อก็นุ่ม บางที่เนี่ยหนังไม่กรอบก็เลยไม่ค่อยมักเท่าไหร่ จูนจะเป็นคนชอบแบบหนังกรอบเนี่ยค่ะ จะให้ดูหนังนี่ หนังกรอบเลยนะ แล้วก็ที่เนี่ยเขานิยมจะทานเป็นกับแบบ เหมือนนี่นะเขาเรียกว่าอะไรอะอันเนี้ย น้ำมันพริกอะค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว จะไม่ได้กินเป็นจิ๊กโฉ่วเหมือนบ้านเรา แต่ถามว่ารสชาติโอเคไหมอร่อย เมื่อกี้มีสายโทรเข้ามาค่ะ ก็เลยต้องไปรับสายสำคัญนิดนึง งั้นเดี๋ยวมา ทานกันต่อนะคะ เมื่อกี้คุยถึงเรื่องเป็ดเนาะว่าเป็ดที่เนี่ยที่จูนชอบก็คือหนังอาจจะกรอบ แล้วก็ตัวเนื้อเป็ดข้างในอ่ะไม่แห้ง มีความแบบว่า juicy juicy นิดนึง ซึ่งจูนอ่ะโอเคเลยค่ะ ก็อันต่อไปนะคะที่จูนจะมากินก็คือเป็นตัวฮะเก๋าค่ะฮะเก๋าที่นี่แป้งก็อาจจะไม่ได้บางมากนะ แต่ก็ดูทรงน่าจะไม่แข็งแล้วก็ มีความใสๆค่ะ อืม โอเคอะ ดี อร่อย อืม เนี่ย แล้วถ้าเราสมมติว่า กินไปด้วยแล้วจะคุยไปด้วยไงวะ เพราะกำลังแบบว่ากินกำลังอร่อยเลยอ่ะ อืม อันนี้เป็นขนมจีบ ที่เมืองไทยเนี่ย ตัวติ่มซำก็อร่อย อืม แต่ที่นิวซีแลนด์อาจจะหาอร่อยยาก ไม่ยากเนี่ยที่โอ๊กแลนด์ยังพอได้อยู่ แต่ว่าเมืองอื่นอ่ะค่อนข้างยาก เพราะว่าอาหารพวกนี้มันมีไม่ค่อยเยอะ ขนมจีบเฉยๆ ไม่ว้าว ฮะเก๋าอร่อยกว่า อืม แล้วก็มีเรื่องที่อยากจะเมาส์อันนึงก็คือ ที่นิวซีแลนด์เนี่ย หมูมันจะมีกลิ่น นิดๆ มันจะมีกลิ่นแบบ สาบหมู ถ้าเกิดสมมติคนที่มาจากเมืองไทยใหม่ๆอ่ะ จะรู้สึกแบบว่า มันจะแปลกๆหน่อยนึงอ่ะ มันจะรู้สึกได้เพราะว่าหมูที่บ้านเรามันจะไม่มีกลิ่น กินแล้วมันจะแบบนัวลื่นไปเลยอะไรเงี้ย แต่ที่นี่มันจะมีสะดุดนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องห่วง อยู่สักพักนึงจะรู้สึกเฉยๆเลย จะรู้สึกว่าเออก็กินได้นี่หว่า แต่แรกๆคือแบบเฮ้ยหมูเสียปะวะอะไรเงี้ย มันกินอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าที่เนี่ยเนื้ออร่อยนะ แต่เนื้อไม่หอม ถ้าเกิดเทียบกับที่ไทยแล้วที่ไทยเนื้อหอมกว่า อันนี้เป็นกุ้งผัด เกลือพริกไทยนะคะ อันเมนูเนี้ยไม่เคยกินเพิ่งกินครั้งแรก พอได้มาก็รู้สึกตกใจหน้าตาไม่เหมือนในเมนู เดี๋ยวมาดูรสชาติกัน อย่าเพิ่งตัดสินอะไรจากปกหนังสือ อะไรวะ กุ้งคือแป้งทอดโรยเกลือ อืม แต่ก็โอเค แต่ถามว่าสั่งไหมไม่สั่ง เพราะว่า เฉยๆอะ เพราะว่าเมนูที่จูนอยากแบบ เชียร์ที่นี่ก็คือเป็ด โจ๊ก ผัดถั่ว แล้วก็ตัวฮะเก๋า เมื่อกี้ตอนโทรศัพท์อะ กินโจ๊กไปหมดแล้วถ้วยนึง ไม่เคย ไม่เคยแบบว่าทำคลิปแล้วมานั่งกินอย่างนี้เลยนะ <laughs> เออ แต่เป็นคนเชียร์จุนทำอย่างนี้หลายคนแล้วเพราะจุนเป็นคนชอบกินถึงอ้วนตับอะไรอย่างเงี้ยไงแต่ก็ไม่เคยทำสักทีนึงอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าตอนที่ว่ากินไม่มีกล้องเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราก็กินแบบไม่ได้สนใจอะไรเนาะ พอมีกล้องแล้วก็ อืมนี่ไงถั่วที่จุนบอกอะ ชอบอันนี้รู้สึกว่าที่ถั่วที่เนี่ยสดกรอบเนี่ยนะเป็นถั่วผัดแบบสไตล์จีนเลยถ้าเป็นร้านอาหารจีนส่วนมากจะมีเมนูนี้แล้วเวลาจะไปกินอาหารจีนที่ไหนอะจุนก็ต้องสั่งเมนูนี้เพราะว่า จูนว่ามันอร่อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำอร่อยทุกร้านนะ มาลองซี่โครงหมูอบ คีบไม่ขึ้นไหนว่าเป็นลูกคนจีนไง อืม <laughs> เห็น กระเด็นเมื่อกี้ อืม ก็เคยใช้ได้คุณหมูอบรสชาติคือ ไม่ไม่จืดไม่จาง แต่ขนมจีบไม่เชียร์ เฉยๆ ไม่ว้าว มา chicken feet chicken feet อือหือ เปื่อย โอเคเลยอะ บางร้านไม่มีนะตีนไก่อะ อืมเป็ด อืม ใส่ไม้ด้วยไม่รู้จะได้ยินเสียงเคี้ยวหรือเปล่า ถ้าเคี้ยวเสียงดังไงขออภัยด้วยนะ อืม อืม ตีนไก่ นี่ถ้ายายพัทยารู้นี่ยายพัทยาตีเลยนะตอนเด็กๆเนี่ย ไปอยู่บ้านทวด อยู่กับกง ยายคนเล็ก น้องยายคนเล็กน่ะจะเป็นคนแบบเจ้าระเบียบมาก กินข้าวนะห้ามพูดนะนี่เขาดูคลิปนี้นี่กรี๊ดแน่เลยนะทำไมหลานฉันเป็นคนอย่างนี้กินไปด้วยคุยไปด้วย ห้ามพูดห้ามเคี้ยวข้าวอ้าปากอืมแล้วตอนเด็กๆคือกินข้าวกับกงอะนะถ้วยข้าวอะเล็กๆอะ เราต้องกินกับตะเกียบ เด็กอายุไม่กี่ขวบกินข้าวกับตะเกียบอืม เนี่ยก็ถูกสอนมาอย่างนี้แหละ อืมพอกิน พอกินอาหารจีนแล้วก็นึกถึงกงเนาะ เพราะว่าตอนเด็กๆอะจำได้เลยว่ากงใจดีมากจูนน่าจะอยู่ถึงกงได้แค่สี่ห้าขวบมันก็ยังจำได้เลยนะ กงอะเป็นอะไรที่แบบว่า อยากกินอะไรกินเลยกินได้เต็มที่ที่บ้านอะขายของจะมีของกินเยอะมากทั้งของแห้งของสดเพราะที่บ้านขายของสดด้วยอยากกินอะไรคือหยิบทำกินได้เลยแต่ว่าทวดอาจจะไม่ให้เพราะทวดมองว่าเป็นของซื้อของขาย ห้ามเอาแบบเอามากินอะไรอย่างเงี้ย อืม เวลากินอะไรอย่างเงี้ยก็จะนึกถึงกงเหมือนกันป่านนี้กงไปเกิดอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ กงเสียไปตั้งนานแล้ว อืม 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 จะไม่ให้อ้วนได้ไงวะ มันฉ่ำอ่ะ อืม แล้วแบบ หนังมันแบบ หนังมันกรอบอ่ะ อืม เป็ดมันต้องอย่างเงี้ย บางร้านทำไม่ได้จริงเดี๋ยวเพิ่งนะ คลิปคลิปนี้คือจะมารีวิวอาหารใช่ปะไปมาคุยเรื่องกงได้ไงวะ อืม อ๋อวันตรุษจีนไงวันตรุษจีน ก็เลยนึกถึงบ้านที่บ้าน นี่ไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วนะ ติดโควิด อืมไอ้จริงกินติ่มซำอ่ะต้องกินนี่นะ ต้องกินกับน้ำชา เพราะว่าพวกนี้มันเป็นพวกมัน น้ำชามันจะช่วยล้างคอ ต้องกินกับน้ำชาร้อนๆ แต่ไม่ชอบไง Is the Chinese cake
Yeah.
for the
For the Chinese New Year.
oh for Chinese New Year?
Yeah, eighty-five, okay, okay.
Mm-hmm.
Thank you.
Is it pay
Yeah, no problem, no problem.
Oh no, many times, but I don't remember.
Come here all the time.
Yeah, <laughs> ask every time.
Thank you very much.
Thank you.
See you later.
Happy New Year.
Thank you.
Bye, you too.
Bye. See you. Take away.
Oh,
Thank you. See you later.
Thank you. เอา take away แต่ลืม take away ค่ะคิดดู ไปกินเสร็จแล้วค่ะ อิ่มมาก ๆ เลยค่ะ มื้อนี้ก็จูนหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้จะพาเพื่อนๆ มากินอาหารจีน ร้านที่จูนมากินประจำที่เมืองโทรงาค่ะ ก็อย่างที่เคยพูดเอาไว้หลาย ๆ คลิปเลยนะคะ เกิดใครมาเที่ยวที่เมืองเมืองนี้ มาเที่ยวเมืองที่จูนอยู่เนี่ย ก็ลองแวะมาทานที่ร้านนี้ได้ค่ะ จูนทำรีวิวร้านอาหารที่เมืองโทรงามาประมาณน่าจะ สี่ห้า ร้านแล้วก็หวังว่าตรงนี้จะเป็นข้อมูลนะ ให้สำหรับพี่ๆ เพื่อนๆ คนไทยที่มาเที่ยวที่นี่แล้วไม่รู้จะทานอะไรดี ก็ลองมาดูรีวิวที่จูนทำเอาไว้ค่ะ ก็ร้านที่จูนทำไว้เนี่ยอยากจะบอกว่ารสชาติก็อร่อยทานได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวไงคลิปหน้านะคะ จูนจะพาไปกินไปเที่ยวไปชิมไปช็อปนะคะ แล้วก็จะมาเมาส์มอยเกี่ยวกับวีซ่าหรือเกี่ยวกับชีวิตการทำงานที่นิวซีแลนด์อะไรยังไง ก็ฝากให้ทุกคนติดตามชมกันด้วยค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วก็ Happy Chinese New Year ค่ะ